คุณคิดว่าการเรียนต่อมหาวิทยาลัยจำเป็นสำหรับความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ Lucy Guo Lucy Guo มหาเศรษฐีวัย สามสิบ ปีผู้เคยลาออกจากมหาวิทยาลัยมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอแนะนำว่าคนรุ่นใหม่ควรเรียนต่อมหาวิทยาลัยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีแต่ไม่ใช่เพราะใบปริญญาแต่เพราะเป็นที่ที่สร้างเครือข่ายคนเก่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทำไมมหาวิทยาลัยถึงสำคัญกับการสร้างเครือข่าย Lucy Guo อธิบายว่ามหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุด ในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ที่ฉลาดและมีความสามารถ ซึ่งหาได้ยากในโลกการทำงานเพื่อนร่วมชั้นที่เก่งกาจในมหาวิทยาลัยคือแหล่งทรัพยากรบุคคลที่ดีที่สุดสำหรับเป็นทีมงานในอนาคตและเป็นเครือข่ายที่มีคุณค่าไปตลอดชีวิต แล้วการทำงานหนักแบบ เก้าร้อยเก้าสิบหก จำเป็นสำหรับความสำเร็จหรือไม่ Lucy Guo ยอมรับว่าในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจการทำงานสัปดาห์ละ เก้าสิบ ชั่วโมงอาจจำเป็นแต่เมื่อธุรกิจเติบโตมีคนเก่งเพิ่มขึ้น ก็สามารถลดชั่วโมงทำงานลงได้เธอเน้นว่าความสำเร็จมีหลายเส้นทางบางคนเลือกทุ่มแรงในการทำงานบางคนเลือกทุ่มเงินในการลงทุนระยะยาวสำคัญคือการเลือกวิธีที่เหมาะกับตนเองและทำอย่างต่อเนื่อง คุณเห็นด้วยกับมุมมองของ Lucy Guo หรือไม่การเรียนต่อมหาวิทยาลัยและการทำงานหนักแบบ เก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากแต่ละคนมีมุมมองและเส้นทางที่แตกต่างกันคุณคิดว่าเส้นทางไหนจะนำไปสู่ความสำเร็จของคุณเองบ้างขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในส่วนการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้